นาริตาสวัสดีค่ะ FC หน่อยลูก สวัสดีค่ะ อาถาอาดัมเนี่ยโอเคนาริตาถึงที่พักแล้วนะคะ ได้ที่พักใหม่แล้วค่ะ พูนนี่ค่ะห้องพักพวกพวกพวกเรานะคะ ห้องพัก นี่สู้เมืองคักๆโอ้ ลุงเคนเป็นยังไงคะลุงเคน
สวัสดีครับ
อาการเป็นยังไง
บรรยากาศดีอยู่ครับผม
เป็นยังไงคะลุงเคน
ดีอยู่ครับม่วนอยู่
<laughs> เกือบว่ามีห้องพัก ปหมูเป็นได้สิถึงแล้ววันที่หนึ่งอยู่บ่
ถือค่ะถือแน่นอนค่ะมื้อนี้
ถือว่าทั้งสามทั้งสี่ทั้งห้าทั้งหก
ถือตั้งหกโตเลยค่ะมื้อนี้แน่นอน
เป็นไรจ้า
โอ้ย
คลิปนี้เข้าไปตาถือถือกอยู่
ถือแน่นอนถือแน่นอน
เพราะว่าถือกมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะถึงเราจะถึงรางวัลไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ F C ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนาริตานะคะ นาริตาได้ที่พักสวยมากค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งหุ่น นาริตา
นาริตาถูกแล้วจะถูกต้ม
นาริตาคะ
ไอ้
นาริตา
เฮ้ยเดี๋ยวมาเล่นสนิทกันไหมวะ ไม่เอาจุดนี้จะ
อยู่พี่สกายนะคะ พี่สกายกับเอาหน่อยนะคะ
ไอ้สกายเอาลงต่ำๆให้น้องจับได้ให้มันลอยมาต่ำๆนี่จ้ะ
นี่
เอาเอาลงต่ำๆนั่งลงนั่งลง เออ
มาเล่นมาเล่นในร่มลูกอย่ามาเล่นแดด
นั่งลงลิตาลิตานั่น
โอ้ย แล้วผมก็ดีแล้วเนาะ ไม่ทอดไปสามอยู่เนาะถูกแดด
อืมนี่ค่ะเนาะขอบคุณ FC นะคะ ที่เพิ่นส่งมาว่าของนั่นหมองนี่งามเนาะค่ะพวกเขาก็เอาหมองที่ใกล้ที่สุดเพราะว่าเมื่อยรถเนาะค่ะ เดินทางแต่ตีสามคนเนาะนี่
เออ
งามอยู่เด้อพี่น้อง
ไม่ต้องห่วงนาริตานะคะ มีกระเป๋ามีติ๊บเขามีติ๊บเขา
มี กระติบข้าวด้วยค่ะ
ไม่ต้องห่วงนาริตา
ไม่ต้องห่วงนาริตานะคะ
ไอ้สกายแล้วก็
ล่าสุดเอาหมูได้กินปลาขามหมู
กินข้าวแล้ว
เย็น
เด้อหวานนี้
แย่ไม่ได้ฮอติ๊บเขาไปนั่งกินอยู่ข้างทางเขากินเขาลิงน้ำเนาะ
เขาเรียกว่าข้าวแล้วล่าสุดโอ้
อย่าไปกินเขาลิงคือเขาว่าดีตัวนี้
นี่แล้วค่ะเนาะเราก็จะมีที่ถ่ายรูปด้วยค่ะ ดอกไม้สวยมาก เดี๋ยวตอนเย็นจะมาไลฟ์สดให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ซ่อมเมื่อยก่อนเนาะค่ะ
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลายเนาะค่ะ คุณสกายก็ได้ตากันตลาดนะคะ นี่ตามวนหลายกับหมูคนว่าป้าป้าเราถึงที่พักหรือยังคนว่า เราถึงที่เก็บสตรอเบอรี่หรือยังว่าแต่
ส่งไปไล่กลุ่มเราหน่อยเนาะ
นาริตา
เอาลูกเมื่อกี้แม่ทุกคนเห็นเนี้ยพวกนี้
พวกเขาก็กินได้ด้วย
บ่ นาริตาสนุกไหม สนุก
ระวังเปียกแล้วหนูระวังเปียกเด้อ
น้องกายอย่าเติมน้ำบ่อยมันจะไม่มีฟองลูก
ฟองเสียได้หนู
เติมน้ำบ่อยมันจะไม่มีฟอง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าเจ๋วน้องนาริตาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสว่างกดสวัยด้วยนะ
ลุงไปไหมลุง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวลูกลูกเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอลุงหน่อยก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นมา รอลุงหน่อยขึ้นมาพร้อมลุงหน่อย
ไปแล้วนะคะ
คุณต้องกินมันหรอชื่อมันหรอ